ยานเดียานตีมาเอ้ยนี่เท่ากันบอกไปมา ยานตีก็เมาเปียเป้ยโอ้ย
อาจารย์มาขึ้นขี้สูงไงคักแท้
โอ้ ย
นางเอกเอ็มวีเลยนี่ ป้าที่โท
แค่บ่ลองสีว่าโดนไม่ได้เจ้าเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยบอกไอ้าย
สวัสดีค่ะคุณแม่ท้องแปน เป็นแม่ท้องแปนบ่
โอ้ ย
ฮะ
แม่แม่ก็แพ้วันนี้ จริง
สวัสดีค่ะคุณแม่ท้องแปน
โอ้ย พูดอะไรอ่ะน่ะ
เอ้า
ไอ้เข็ม
บ่บ่แม่น
เดี๋ยว
โอ้ย เบิ่งคักๆเลยค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยว่าเป็นคนเสียเสียนกูบานนี้ผม
โอ้ยข่อยก็งึดหมูเจ้าคักเนาะ
อย่าเสี่ยงมากับผมอ่ะ
อ่ะ
ฮะอย่าเสี่ยงมาผม
พี่ตาบอโจมาบอกหนูว่าเออเดี๋ยวอันอันหมูอายสองคนสิลองสิขึ้นมาลองเพลงสาวขายข้าวจีเด้อเขาก็
ติด
อ่ะ
เอิ่นเจ้าขึ้นมา
กะอันยุนได้มาอันแทน
แต่ว่าข่อยบ่รู้ว่าหมูเจ้าสิแต่งตัวจังสี่ซะเด้
มันเลยแต่งตัวเนี่ยอันนี้นะเอ็มไม่ผุนเนี่ย
นางเอกเอ็มวี
เออ
เอาเอาสิเพราะเป็นการเสียเวลาไหนๆก็มาแล้วฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุด
อ่ะ ฝากฝากซิงเกิลบ่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ออกมายืนอยู่นี่เจ้าหูบ่ค่อยเป็นไผ
สัมพอมันล่มแห้งแล้วเนาะ
หา
โอ๊ย
เอา
ไอ้มาเสียงมันมาเป็นหัก
ซิงเกิลนี้ไง
เอา
อย่าทิ้ง
มีหอดพอปโอ้ฉันมาศูนย์แท้
ฝากในนะซิ่งกันไม่ละสุด สาวหายของนี้ค่ะ
สิไม่ได้เล่นตลกสติ
มันฟังหูเรื่องอยู่ติ
อาสาวหายของนี้เนาะ
อีหลา
ฮะ
คือปิ้งใหม่เถอะเขาจี้นะ
อ้ำแม่บนปิงไห่แม่บนปิงไห่
ฮะ แม่บุญปิ้งให้
เอ๊ะเอา เสียงเพื่อนอ่ะ
ฝาก
โอ้ยเซอร์ไพรส์บอเป็นจังไดเซอร์ไพรส์บอถ้า
โอ้ย
ปีหน้า
คอยกันยังตกใจ
ปีหน้าเตรียมตกงานให้ดอกโอนะ มาสิมาแผกผลงานเพลงสันดอก
ค่ะซิงเกิลใหม่ในค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ใช่ใช่
ไปอัดมาสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมคะ
เอ๊ะกับพนักเอกพุ่นน่ะ
ฟังที่นี่ <laughs> ฟังที่นี่ที่แรก
เอ๊ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้ยหนาวชีบือ
เออ
อย่าง
บอกเคยเห็นคนสวยบอกกล้ายืนจีดไว้ได้อยู่หันน่ะ
หัว
สมภาพายุเข่าแล้วเนาะ
หัวแหหัวแหนเนื้อหัว
เอาเอาล่องล่องซะจ้ะ
อาจารย์คะ ขอขอเสียงหายขอจีนนะคะ
<laughs>
สาจังเลยเนื้อค่ะอาจารย์
กูมาสวงเถอะมือนี่ตั้งแต่อยู่สาวหน่อยมา
โอ้ย
เตรียมตัวตกงานเลยนะคะ
ให้ความรู้สึกผิด ท่านคอยลองซีว่าดนในแล้วตั้งแต่แรกเราก็จะพอเป็นจังซี่แล้วแม่
ก็บ่เป็นเสียงเนาะ
ฝากในเด้อค่ะสาวขายของเจ ให้ได้คนละล้านวิวในเด้อค่ะ
เกลียดคือแท้ เก็บกดได้นี่เก็บกดได้นี่
การ การแสดง
โอ้ คนอ่ะหูสดสูง
สาวขายข้าวจีสองคนนี้คงพี่น้องกันคนหนึ่งผมยาวคนหนึ่งสั้นผู้งามพอกันทั้งสองน้องลา
เอา
สาวขายข้าวจีแฟนเธอมีหรือยังแก้วตาเห็นบ่อยๆวงสาวน้อยมาใจอายเล่นหาหามบ่ได้เลย
บ้านอยู่ไสลาได้ยินว่ามาจากถิ่นอุบล มานำกันพี่น้องสองคนบ้านน้องหน้ามนอยู่ไกลไหมเอ่ย คนใดผู้พี่คนใดผู้น้องมองบ่ออกเลยเห็นแล้วก็มักใจชักคุ้นเคยอยากจะลงเอ่ยเคยเมืองดอกบัว
ยามกินข้าวจีคงแสบอีหลีจับใจข้าวจีน้องฮ้อนฮ้อนไม่ไม่ก่อนละเท่าใดขายดีจีบ่ทัน
เบิดนี่ก็สิเมาจีแล้วก็สิเอาเบามาจากพันเสียเอกคนนี้
ก็ได้ละ
ไม่อันสองพันสามพันว่ามา
ถ้าไอเอาหมดจะมีคนโกรธบ่น้องมีหรือยังคนจองคันมีเจ้าของอายคงบักลา
ให้อายเมา
ไว้
หรือว่าบอกก็บอกอายมาถ้ามีเจ้าของอายต้องขอลาจะกลับไปหาสาวขายเข้าจีโอ้กับกับโปกับโปงเออกับโปงถือเก้าจีมาลืม
เขาโป๊ะ เฮ้ย ว่าอย่างนี้บ่กินเนี่ยเนาะ
เพลงจะคล้องกันลง
หัวก็ทอง หัวก็ทองเด้
โอ้ยมาโปรโมทเพลงก็จะเป็นเฮ็ดคักเนาะมูเจ้าก็ได้
กินบ่จ้า ท่านกินก็อาปาก
นี่จะได้มาเป็นตะเก้าแท้
ปีกตะเวนบุญเนาะ
ยามกินข้าวจีคงแสบอีหลีจับใจข้าวจีน้องฮ้อนฮ้อนไม่ไม่ก่อนละต่อใดขายดีจีบ่ทัน
เบิดนี่ก็สิเมาจีแล้วก็สิเอาเอามาจากพันเสียเอกคนนี้ไม่อันสองพันสามพันว่ามา
ถ้าไอเมาหมดจะมีคนโกรธบ่น้องมีหรือยังคนจองคันมีเจ้าของอายคงบักลา
ให้อายเมาบอหรือว่าบอก็บอกอายมาถ้ามีเจ้าของอายต้องขอลาจะกลับไปหาสาวขายเข้าปู
ให้อายเมาบ่หรือว่าบ่ก็บอกอายมาถ้ามีเจ้าของอายต้องขอลาจะกลับไปหา สาวขายข้าวโปง